สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดธุรกิจมาริโอ้ เมาเร่อ พระเอกพันล้านผู้โด่งดังสร้างปรากฏการณ์ห้างแตก ติดอันดับศิลปินระดับโลก ถ้าเอ่ยถึงชื่อพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ไม่ว่าจะเป็นลิสต์ในใจใครก็ต้องมีชื่อของ มาริโอ้ เมาเร่อ ปรากฏอยู่อย่างแน่นอน และไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น ความโด่งดังของมาริโอนั้นสามารถสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกทุกครั้งที่ไปปรากฏตัวณต่างแดนเสมอ โดยเฉพาะที่ประเทศจีนและฟิลิปปินส์ มาริโอผุดโปรเจกต์ทำธุรกิจทุ่มงบขายของเล่นมาริโอกริน และทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง บอกเป็นสิ่งที่รักและชอบอยากทำมานานแล้ว มีโปรเจกต์ที่แอบซุ่มทำมานาน ครั้งนี้ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ได้จับมือศิลปินระดับโลกด้านศิลปะอย่างรอนอิงลิชแห่งแบรนด์พับพกันดาทำหุ่นของเล่นนี้ขึ้นมาเป็นตัวมาริโอกรินที่เป็นตัวการ์ต